กันจริงๆนะ แต่คนรวยๆส่วนมากจะเป็นแบบนี้นะคะ สุดท้ายก็เลือกเอาว่าจะเอาผัวรวยหรือ ผัวที่ support ดี ผัวที่พอดีตัว แต่ไม่รวยช่วยกันทำมาหากิน ผัวรวย ผัวไม่รวย จะเลือกอันไหนดี สวัสดีค่ะ มาพบกันในช่องปุ๊กกี้สาวไทย ในชนบทประเทศเยอรมันนะคะ มานั่งมุมเย็นๆตรงนี้ ไปเก็บมะเขือเทศด้วย แล้วก็ไปเรียกว่าถอนต้นมะเขือเทศที่เขาเรียกว่าเขาแก่แล้ว มันหมดฤดูของเขาแล้วนะ แล้วก็มานั่งตรงนี้เลยคิดว่าน่าจะมาแชร์ประสบการณ์สำหรับสาวๆที่เขามาลงเอาไว้เนี่ย มันก็มีหลายคนนะ ซึ่งตอนนี้ก็มีผู้หญิงหลายคนที่กำลังเลือกจะหาผัวรวยๆ support ทุกอย่าง แล้วก็คิดว่าตัวเองสวยไงฉันเลือกได้ ก็ถูก ใครที่สวยคุณก็ได้เปรียบ กับอีกคนนึงที่ไม่สวยกันเลือกไม่ได้ ได้สามีที่พอดีตัว สองคนนี้ก็เป็นเพื่อนกัน อีกคนหนึ่งได้ผัวที่ support อีกคนหนึ่งได้ผัวที่พอดีตัว แล้วก็ต้องช่วยกันทำมาหากิน แล้วสองคนนี้เขาเป็นเพื่อนกัน เขาก็ได้แต่งงานกับหนุ่มชาวต่างชาติ แล้วมาใช้ชีวิตในต่างประเทศ เขาก็คุยกันนะคะว่าคนที่ได้ผัวรวยเนี่ย เขาก็ไม่ต้องทำงาน ผัวบอกไม่ต้องทำงาน อยู่บ้านเฉยๆ คุณมีหน้าที่อย่างเดียวก็คือทำความสะอาดบ้าน ทำอาหาร ปรนนิบัติฉัน ดูแลฉัน แค่นั้น สวยๆ ไม่ต้องทำ ฉันจะให้เงินคุณใช้ แต่ก็ไม่ได้ให้เยอะนะ ให้ใช้นี่คือให้เงินแล้วก็ซื้ออาหารดีๆ ให้ผมกิน อาหารที่ดีๆ อย่างที่บอก เวลาเราไปซื้ออย่างสเต็กชิ้นหนึ่งเนี่ย 12 ออย 13 ออย เราคิดว่าเดือนละพันก็ไม่พอหรอกนะ สำหรับเรายังไม่ได้ผัวรวยเนี่ย เราเดือนหนึ่งเนี่ย 1,000เนี่ยคือแบบก็เกือบจะไม่พอ แต่อันเนี้ยเขาก็ไม่ให้เมียเขาทำงาน เขาก็อยู่แบบไม่ต้องทำงานแบบสบายๆ แล้วเพื่อนอีกคนนึงเนี่ยมาปุ๊บสามีไม่ได้รวยไง แต่สามีมีเวลาให้เขา มีเวลา ที่จะพาไปนู่น พาไปซื้อของ แล้วก็ให้เธอเนี่ยไปทำงาน เอาเงินมาช่วยกัน เป็นชีวิตครอบครัว คือไปทำงานอย่างที่บอกนะทำงานช่วยกันออกค่าบ้านบ้าง ถ้าเกิดว่ามันเห็นความพยายามของเขาเราก็ต้องช่วยเขาออก เราถึงได้บอกว่าก่อนที่จะแต่งงาน ดูให้ดีๆก่อน ไม่ใช่ว่าได้แต่งแล้วแล้วก็ค่อยช่วยกันทำมาหากิน มันจะไปไม่รอด เพราะค่าใช้จ่ายที่เนี่ยมันสูงมากนะ แล้วเขาก็คุยกันว่าไอ้คนที่ได้ผัวรวยเนี่ยก็จะประมาณแบบบางทีก็เหมือนสงสารคน สงสารเพื่อนที่ต้องไปทำงาน แต่คนที่ทำงานเนี่ยเขาก็บอกว่าไปทำงานก็ดีนะฉันก็ได้มีโลกภายนอกฉันก็ได้มีเพื่อน คุยกันแล้วก็มีงานแล้วก็มีเงินเป็นของตัวเอง แล้วก็เรียกว่า ซื้อของฉันก็เงินของฉันฉันจะซื้ออะไรก็ได้ มันเรียกว่ามันมี power ในการใช้ชีวิตคู่ อย่างที่บอกใครไม่ทำงานนะคุณจะคิดผิดเพราะคุณจะรู้ดูรอดูเขาแบบ เกรงใจเพราะเงินเนี่ยเขาให้ ถ้าให้คุณคนเดียวก็เกรงใจแต่เขาก็ให้ลูกคุณด้วยล่ะ ลูกติดอย่างเงี้ย ให้พ่อแม่ญาติพี่น้องเนี่ย คุณจะเครียดอันนี้บอกเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องดีใครที่กำลังคิดว่าจะได้ผัวรวยผัว support แล้วก็ส่งเงินไปให้ที่บ้านส่งเงินให้ลูกคุณ สักวันหนึ่ง คุณจะเครียดแต่อันเนี้ย เขาบอกว่า สามีเขาให้เงินแต่เขาไม่มีเวลาให้ ไม่มีเวลาให้ไม่เคยพาไปซื้อของ ไม่มีเวลาที่แบบจะเดินไปเที่ยวเลิกงานมาไปเดินลมพัดเย็นๆดูพระอาทิตย์ตก ไม่มี พอเขาทำงานเขาเลิกงานมาปุ๊บ เตรียมสำรับ เมียฝรั่ง เมียคนรวยไม่ต้องทำงาน แต่ถ้าเขามีเวลาให้บ้างหรือเขาให้ความรักบ้างเนี่ยมันก็อยู่ได้แต่เธอเนี่ย แทบจะไม่ได้เวลาและความรักความใส่ใจก็คือให้เงินแล้วไปซื้อของทำอาหารฉันกินเสร็จแล้วฉันก็ เหนื่อยฉันก็นอน เราก็กว่าจะทำอาหารกว่าจะเก็บกวาดกว่าจะเช็ดถูอะไรให้มัน perfect เนี่ย เหนื่อยบอกเลยขนาดเราไม่ค่อยทำอาหารนะ เราทำแบบเล็กๆน้อยๆโอ้โหกว่าจะเก็บกว่าจะอะไรเนี่ย คือแบบอารมณ์เสียบางครั้งเนี่ย แล้วยิ่งเขา ไม่มีเวลาพาเราขับรถไปซื้อนู่นนี่นั่นด้วย ตอนนี้เขาเริ่มเครียดแล้วนะ จากตอนแรกที่รู้สึกว่ามีใครๆอิจฉาได้ผัวรวยผัว support ซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมซื้อของซื้อ คือทุกอย่างน่ะ กระเป๋าแบรนด์เนมมันพาคุณไปเที่ยวก็ไม่ได้นะมันให้ความรักคุณไม่ได้มันก็ตั้งเอาไว้เฉยๆเสื้อผ้าสวยๆแล้วยังไงผัวก็ กลับมานอนก็ไม่เอาไม่ทำการบ้านเครียดนะอันนี้เราบอกเลยว่าคุณจะเครียด แล้วพอทีนี้ก็มารู้สึก คิดถึงเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เขาได้สามีพอดีตัวเขาบอกสามีเขามีเวลาให้เขามีความรักให้แก่กันเขามีเป็นครอบครัวทำอาหารกินด้วยกัน พาขับรถไปจ่ายตลาดไปซื้อของ หารกัน คือ เขามีเวลาซึ่งกันและกันแต่เขาไม่ได้รวยเขาก็ต้องไป ออกไปทำงาน อันนี้เป็นชีวิตที่คุณต้องเลือกคุณจะเอาผัวรวยหรือคุณจะเอาผัวพอดีตัวแต่พอดีตัวเนี่ยไม่มาเอาเปรียบนะก็คือช่วยกันจริงๆนะ แต่คนรวยๆส่วนมากจะเป็นแบบนี้นะคะสุดท้ายก็เลือกเอาว่าจะเอาผัวรวยหรือผัวพอดีตัว สุดท้ายขออวยพรให้ทุกคนจงประสบความสำเร็จในชีวิต